แมนปวดมือเราแฮบเพราะว่ากำเนื่อเราเลิกบบกหูคือการฮัสต u g ูดกีชลาฟแล e n j ยเดนทั g อย่ารับบอดีตื่นบ่อยส่วนหนึ่งเราอาจจะกลนอ๋อแล้วอ๋อแล้วก็เวลาเราขยับตโตขาเราก็เจ็บ